ครับแล้วตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าเอ็มครับวุฒิชัยมาสุขนะครับนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นในรุ่น หกสิบสี่ กิโลกรัมชายครับเป็นอีกหนึ่งความหวังของไทยนะครับแล้วก็ได้บายมาในรอบแรกส่วนความพร้อมตอนนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปถามเจ้าเอ็มกันครับสวัสดีครับเอ็มครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงครับตอนนี้ความพร้อม
ก็ความพร้อมอ่าพร้อมที่จะขึ้นชกแล้วครับ ตอนนี้เราก็พร้อมมาเต็มร้อยพร้อมที่จะไปสู้ในบนเวทีแล้ว
ครับผมเจอเห็นพี่ๆน้องๆต่อยมาแล้วตอนนี้กับตัวเองรู้สึกไงบ้าง
อยากอยากจะต่อยแล้วครับ อยากอยากจะขึ้นไปชิมลางบนเวทีแล้วว่าเป็นยังไง ก็อ่าวันนี้ก็มาเชียร์พี่สายลมเป็นรอบชิงเหรียญก็เสียใจ
ครับผม
แล้วก็อยากจะขึ้นไปอยู่บนเวที แล้วก็อยากจะนำชัยชนะกลับมาด้วย
กับการให้คำเอ้ยให้คะแนนของกรรมการ
ครับผม
เรามีมุมมองตรงนี้ไงบ้าง
ก็อยู่ที่กรรมการเขาจะชอบมวยสไตล์ไหนมากกว่าครับผมเราจะไม่ว่ากรรมการบางคนอาจจะชอบมวยเดินบางคนอาจจะชอบมวยถอยแล้วแต่กรรมการว่าเขาจะชอบมวยแบบไหน
ครับผมแล้วสุดท้ายแล้ว ขอกำลังใจจาก พี่น้องชาวไทยหน่อยครับ
ครับผมก็อ่า อยากให้พี่น้องชาวไทยครับช่วยเชียร์ทีมมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยเราด้วยครับพวกเราทำหน้าที่เต็มที่ครับผมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่อ่าลืมไม่ได้คืออ่ากองทัพอากาศที่อ่า ผมเป็นอ่าทหารอากาศก็อยากให้ กองทัพอากาศช่วยเชียร์ผมด้วยครับผม
ครับผมเอาละครับพรุ่งนี้แล้วนะครับเจ้าเอ็มวุฒิชัยมาสุขจะขึ้นชกนะครับเป็นกำลังใจให้วุฒิชัยไปคว้าเหรียญทองให้กับนักกีฬาไทยด้วยครับ